สวัสดีครับ นี่ปามาพอการแปลงเฮือ12นะครับเนาะ เฮือ12ของ หมู่บ้านอาฮามครับผม จะทำการแข่งขันประมาณเดือนหน้าครับ เดือนกุมภาครับ อันนี้กำลัง แต่งใหม่ครับ แปลงลำใหม่เลย ยกลำใหม่ครับ ครับ ยกลำใหม่ทั้งไม้ถอดด้าม ไม้ถอดด้ามหมดเลยครับนี่แก้กองใหม่ บล็อกใหม่ครับ บล็อกใหม่ๆ modify ใหม่ครับ จัดสร้างใหม่ จะไปแข่งเดือนหน้านี้นะครับ ในวันที่ยังบ่แน่นอนจ้ะเนาะน่าจะเป็นเดี๋ยวถ้า ถึงวันกำหนดมาจะลงรายละเอียดให้แหมกำนะครับ อันนี้คือ ปามาพอใน EP แรกครับ ในการทำครั้งแรก ใส่การโก้งด้วยครับ ใส่การโก้งนี่ใส่การโก้งตะกลาง ใส่ดูงูตะกลางด้วยครับ นี่เขาห้องว่ากระดูกงูตะกลางครับ กันเหือ มันอ่อนครับเนาะ เหือ12จะอ่อน นี่ครับกำลัง ปะ กำลังยาครับ ยาเสร็จก็จะคัดคัดคัดก็จะความ ประมาณเดือนหน้าครับนอนที่กลางกลางเดือนครับกลางกลางเดือนกุมภา น่าจะเสร็จได้ไปแข่งครับ สนามแรก โดยฝีมือของทางวัดนะครับเนาะวัดจัดสร้าง วัดสุทธาราม จัดสร้างเองครับ เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติด สร้างความสามัคคีในหมู่คณะครับ ตั้งปุ่นก็กำลังสร้างความสามัคคีกันอยู่ครับปุ่นสองสามตัวปุ่นนะ
สร้างกันสร้างความแตกแยก
นั่นนะ กำลังหยอกกันอยู่ปุ่น นี่ ครับมีการโก้งมีกัน ไม้ตั้งกลางครับเนาะ ไม้ตั้งกลางตัวกันดินครับ กันเหือมันอ่อน ต้องเจาะหูกลางด้วยครับเนาะเผื่อน้ำไหลครับ น้ำเข้าเหือจะได้ไหลตักง่ายๆ ตามพอเดี๋ยวจะปามาติดตามผลงานตอนเซตแถมกำครับ ตอนคัดภายนอก อันนี้เป็นฝีมือของทางวัดครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียง จบที่เนาะครับเนาะขอบคุณกับการติดตามและรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ